เฮ้ยหวัดดีหวัดดีไอ้เขียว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 หวัดดี
ใครว่าไอ้เขียว นี่เพื่อนเล่นแกเหรอ ฉันเป็นฝรั่ง
<laughs> ไอ้เขียวไอ้เขียวตัวแกเขียวเขียวฝรั่งมันก็ต้องขาวสิ
นั่นมันคน ฉันเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามินซี เชอะ ไม่อยากจะคุยกับแก
ไอ้เขียวไอ้เขียวไอ้เขียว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 
เบื่อจะคุยกับแกแล้วไอ้แอปเปิลพาน หาเรื่องคนอื่นเข้าไปทั่ว
แน่
ฉันไม่คุยกับแกแล้ว ฉันอาบน้ำดีกว่า
หยุดฉันต้องได้อาบก่อนเพราะฉันเป็นผลไม้ที่ทั่วโลกนิยมจึงคู่ควร
เกี่ยวอะไรกันล่ะ บ้านนี้เขาชอบฉันมากกว่า
ฉันก่อนฉันก่อนฉันก่อนโว้ยเฮ้ยผิวฉันผิวผิวผิวฉันเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ย
เย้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 ผิวแก ผิวแกสีน่าเกลียด ผิวแกไม่สวยงาม เย้เย้เย้โอ้ my god โอ้ my god
โอ้โอเทน้ำยาผิดเหรอเนี่ยนี่มันผงซักฟอกนี่กินไม่ได้ซะแล้ว Oh no no.